กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma MusumePretty Derby ครับ หลังจากที่ตัวเกมเปิดออกมาได้สักพักแล้วนะครับผมนะผู้เล่นหลายคนก็น่าจะพอเข้าใจในส่วนของระบบการ์ดฝึกกันบ้างแล้วนะครับนะในส่วนของการ์ดฝึกครับผมก็อธิบายง่ายๆครับผมนะหากเป็นการ์ดสายรูปเท้านะครับผมรูปรองเท้านะก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของค่า speed หากเป็นรูปหัวใจครับผมก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของค่า stamina หากเป็นรูปหมวกก็เพิ่มในส่วนของความรู้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มค่าตัวส่วนไหนก็แค่ใส่การ์ดประเภทนั้นเข้าไปนะครับผมนะเราก็จะสามารถฝึกมาและก็ได้ค่านั้นแล้ว แต่จะมีในส่วนของการ์ดชนิดนี้ครับผมก็คือการ์ดผู้ช่วยนะครับนะหลายคนเข้ามาถามกันมาเยอะครับผมว่าการ์ดผู้ช่วยเนี่ยสรุปแล้วมันจะเป็นต้องใช้ไหมแล้วถ้าเกิดใช้เนี่ยเขาใช้งานกันยังไง บางคนใช้บางคนไม่ใช้นะครับผมนะ อ่ะก็มาว่ากันเลยนะครับนะต้องบอกไว้ก่อนว่าการ์ดผู้ช่วยเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่มีความสำคัญมากๆครับผมนะและในอนาคตเนี่ยมันจะมีในส่วนของโหมดม้าต่างๆครับผมการ์ดผู้ช่วยเนี่ยถือว่าเป็นโหมดที่สำคัญในการเล่นของแต่ละโหมดแต่ละโหมดเลยก็ได้ครับแต่ณปัจจุบันโหมด ยู ไอ เอ ครับผมนะการ์ดผู้ช่วยก็เลยยังถือว่ามีบทบาทไม่มากพอนะแต่เอาจริงก็ถือว่าถ้าจะใช้งานก็ใช้งานได้นะ อ่ะฮะ แต่ใช้งานยังไงโอเคมามาเริ่มกันเลยครับโดยปัจจุบันนะครับผมในส่วนของการ์ดโหมดผู้ช่วยครับนะที่ออกมาเนี่ยปัจจุบันมีทั้งหมดสองใบครับผมนะสองใบตามนี้เลยนะครับก็คือตัวของโหมดของคุณทัศนะนะครับนะกับโหมดของคุณอาอีนะครับนะโดยต้องบอกว่าของคุณทัศนะเนี่ยเป็นการ์ดดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมนะส่วนคุณอาอีเป็นการ์ดดับ เอส อาร์ นะครับนะดังนั้นสองอันนี้นะครับผมนะมีความต่างกันไหมแล้วเราควรจะเลือกใช้ของการ์ดใบไหนดีนะครับผมนะก็มาว่ากันเลยดีกว่านะครับ โดยอย่างแรกครับผมผมจะขออธิบายในส่วนของการ์ดของคุณทัศนะกันก่อนนะครับนะ อ่ะมาครับผมของคุณทัศนะก่อนนะครับนะอ่ะโอเค โดยคุณทัศนะครับผมนะจะเป็นการ์ดผู้ช่วยครับผมระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมนะและการใช้งานของคุณการ์ดใบนี้ครับผมนะเราไม่จำเป็นต้องปลดเต็มเลเวลห้าสิบครับนะคุณทัศนะต้องบอกเลยว่าการใช้งานจริงจังเนี่ยปลดแค่เลเวลสามสิบห้าครับผมแค่สามสิบห้าเท่านั้นนะก็สามารถใช้งานในส่วนของเอฟเฟกของการ์ดใบนี้อย่างเต็มที่แล้วเมื่อปลดเลเวลสามสิบห้าครับผมสิ่งที่เราจะได้มาก็คือ เอฟเฟกต์ training ครับผมเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะและเอาจริงต้องบอกว่าการปลดระหว่างสามสิบห้ากับปลดระหว่างเลเวลห้าสิบครับผมไม่ค่อยจะต่างอะไรกันสักเท่าไหร่ครับนะหากมาดูในส่วนของเกรดนะครับผมอย่างเช่นเกรดเริ่มต้นครับผมนะเลเวลห้าสิบเนี่ยเพิ่มในส่วนของ stack มาเท่าไหร่ครับมีเพิ่มมาแค่สามสิบนะครับผมนะอันนี้คือเกรดเริ่มต้นนะนี่คือเลเวลห้าสิบแล้วนะแต่ถ้าเกิดเป็นเลเวลสามสิบห้านะครับนะเพิ่มมาแค่ยี่สิบห้าครับผมต่างกันนิดเดียวเองนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยไอ้สามสิบห้านี่อันนี้ครับผมต่างกันนิดเดียวเองครับผมยี่สิบหกกับสามสิบนะครับผมต่างกันน้อยมากนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยการ์ดใบนี้จึงไม่ค่อยจะส่งผลเท่าไหร่ครับผมนะหากเราไม่ได้ปลดในส่วนของเลเวลการ์ดเยอะนะสามสิบห้าก็ถือว่าใช้งานได้อย่างชิวๆแล้วสำหรับการ์ดใบนี้ อ่ะ มาดูในส่วนของเอฟเฟกต์ครับผมของการ์ดใบนี้มีอะไรบ้างครับ อย่างแรกครับผมก็คือลดอัตราการฝึกพลาดครับผม สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมและลดอัตราการใช้งานในส่วน Energy ห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมอันนี้คือในส่วนของตัว Unique Effect ครับของคุณทัศนะนะก็ถือว่าเวลาเราใช้การ์ดใบนี้ในเรื่องของการฝึกเนี่ยเราก็จะไม่ต้องเสี่ยงมากเกินไปนะครับผมเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการลดค่า cost ครับผมในการจ่าย Energy ในแต่ละรอบ ก็สามารถทำให้เราสามารถฝึกม้าออกมาได้ถี่ขึ้นนะและที่ได้ไปอะไรครับผมนะก็คือเกรดเริ่มต้น ยี่สิบหก นะครับผมนะ Event Recovery นะครับผมนะอยู่ที่ สี่สิบห้า ครับนะแล้วก็มาต่อในส่วนของ Effect Event นะครับผมนะก็ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดอัตราการฝึกพลาดตรงส่วนนี้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดการใช้จ่ายในส่วนของค่า Energy สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ Effect Training อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์หากเราปลดไปเลเวลสี่สิบห้าครับผมนะสิ่งที่เราจะได้มาก็คือเพิ่มในส่วนของค่า speed ที่มากขึ้นนะครับนะโดย speed เริ่มต้นครับผมก็จะให้มา สิบห้า นะครับนะอันนี้คือบทเต็มเลเวลห้าสิบเลยนะไอเลเวลสี่สิบห้านะถ้าปลดเป็น ห้าสิบ ก็จะได้แค่อ่าสามสิบครับผมนะซึ่งต้องบอกว่าไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ครับ นะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใส่การ์ดใบนี้ในส่วนของโหมดการฝึกก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดนะครับผมนะ energy ในการฝึกลดอัตราการฝึกผิดพลาดครับผมนะแล้วก็แน่นอนสิ่งที่สำคัญของการ์ดใบนี้คืออีเวนต์นะครับผมนะถ้าเกิดเราจะดูเนี่ยการ์ดผู้ช่วยเนี่ยเราต้องดูในส่วนของตัว event card ถือว่ามีความสำคัญมากๆซึ่งการ์ดใบนี้จะมีการแจกในส่วนของ rare skill ครับผมเป็นประตูทองครับซึ่ง skill นี้ค่อนข้างจะมีความสำคัญมากๆสำหรับสายวิ่งหนีนะครับนะใครที่เล่นสายวิ่งหนีเนี่ยและกำลังหาการ์ดดีๆครับผมนะผมก็ขอแนะนำการ์ดใบนี้แหละหนึ่งอันนะครับผมนะเป็นการ์ดผู้ช่วยนะแต่เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการออกตัวที่ดี อืม โอเค ทีนี้เรามาต่อครับผมในส่วนของอีเวนต์ของการ์ดครับ อย่างที่บอกไปครับผมนะการ์ดผู้ช่วยจะดีไม่ดีเดี๋ยวส่วนใหญ่เราจะดูกันที่ในส่วนของตัว event card เป็นที่ตั้งเลย โดย event card ครับผมจะเกิดได้ก็คือเมื่อเราเพิ่มในส่วนของเกรดของคุณทัศนะนะครับผมยิ่งเกรดเยอะมากเท่าไหร่ครับผมโอกาสก็ยิ่งออกง่ายตรงส่วนนี้ ในส่วนของเริ่มต้นอีเวนต์เริ่มต้นนะก็จะเป็นอีเวนต์นี้ โดยคุณทัศนะจะออกมาครับผมนะแล้วก็มี choice ให้เราเลือกสอง choice หากเราตอบในส่วนของ choice บนครับผมนะก็จะเป็นการสามารถออกเดทกับคุณทัศนะได้ หากเราเลือกข้อล่างครับผมก็จะเป็นการลบในส่วนของอารมณ์หนึ่งขั้น และก็จบในส่วนของอีเวนต์ของคุณทัศนะทันที ต้องบอกเลยครับว่าคงไม่มีใครเลือกข้อล่างนะครับนะเพราะมีแต่ข้อเสียครับหลักๆเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหลักเรามีการใส่การ์ดเนี่ยแล้วพอเราพัฒนาเกรดของคุณทัศนะไประดับหนึ่งนะครับผมนะก็จะมีอีเวนต์นี้ขึ้นมาอีเวนต์เนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะต้องสุ่มนิดนึงนะบางคนก็ออกไวบางคนก็ออกช้าครับนะก็ต้องไปลุ้นเอานะแต่หลักก็คือเพิ่มเกรดก่อนถือว่าความสำคัญมากๆโดยเริ่มต้นครับผมอีเวนต์เนี่ยพอเราเลือกข้อนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะ เอ จี นะครับผมนะบวกสิบครับผมแล้วก็อารมณ์บวกห้านะครับเอออารมณ์บวกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ความรู้บวกห้านะแล้วก็เพิ่มในส่วนของเกรดของคุณทัศนะห้าแต้ม เมื่อเราทำการออกเดทของคุณทัศนะครับผมนะเราสามารถออกเดทได้ทั้งหมดห้าครั้งซึ่งแต่ละครั้งในการออกเดทก็จะมีเอฟเฟกต์ครับตามออกมาให้เราเลือกเดทครั้งที่หนึ่งนะครับผมนะจะได้ Energy ยี่สิบห้า อารมณ์บวกหนึ่ง stat บวกความเร็วห้านะครับ เดทครั้งที่สองครับนะ Energy บวกยี่สิบห้าเกรดบวกห้าแล้วก็รักษาสถานะปกติครับได้หนึ่งอย่างอันนี้ถือว่ามีความสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าม้าของเราเนี่ยตามซีรีส์หรือตามเนื้อเรื่องเนี่ยจะป่วยหรือทำอะไรขึ้นมาครับผมเดือนหน้าเราสามารถใช้เอฟเฟกต์ตัวส่วนนี้รักษาสถานะผิดปกติได้ทันทีถือว่า safe อย่างมากเลยครับ และก็ต่อมาครับผมนะในส่วนของเด็กขั้นที่สามเด็กขั้นที่สามเราสามารถเลือกได้ครับผมว่าจะเอาในส่วนของการ re energy นะครับผมนะคือข้อบน หรือจะเอา stack ครับผมเลือกข้อล่างนะครับผมนะซึ่งถือว่าดีทั้งคู่เลย แล้วก็เหรียญข้อที่สี่ครับผมก็จะเป็นการเพิ่มในส่วน energy อารมณ์บวกหนึ่งแล้วก็รักษาสถานะปกติครับส่วนเด็กขั้นที่ห้าจะเป็นการได้ในส่วนของตัว energy skill point อารมณ์บวกสองและก็ skill นะครับผมนะ skill ประตูทองนะครับผมนะซึ่งประตูเนี่ยก็มีสองแบบนะมีประตูเงินกับประตูทองอันนี้ก็เลือกเอากันละกันครับดังนั้นการเลือกในส่วนของคุณทัศนะออกมาเป็นการ์ดผู้ช่วยเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยฝึกงานได้ง่ายขึ้น และก็เอาไว้ป้องกันนะครับผมสถานะผิดปกติหรืออีเวนต์ต่างๆของตัวม้าที่จะช่วยในเรื่องของการเกิดกับตัวเราได้นะถือว่าเป็นหนึ่งในการที่ดีมากครับ ก็ประมาณนี้นะในส่วนของกัวการ์ด เอส เอส อาร์ ของคุณทัศนะ มาต่อครับผมในส่วนของการ์ดไทยถัดไปครับผมของคุณ อาร์ โอ อี นะครับนะเป็นการ์ดดับ เอส อาร์ นะครับผมนะต้องบอกก่อนว่าคุณ อาร์ โอ อี เนี่ยถ้าจะใช้งานที่จริง แนะนำต้องปลด สี่สิบห้า นะครับผมนะพอปลด สี่สิบห้า มาก่อนถึงจะสามารถใช้งานได้ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอ้โหต้องปลด สี่สิบห้า แล้วก็ต้องมาเสีย energy ครับผมในการอัพอีกต่างหากก็เลยทำให้หลายคนรู้สึกว่ามันเปลืองนะครับผมนะก็เลยไม่ค่อยมีการนิยมใช้งานสักเท่าไหร่แต่ความจริงแล้วคุณ อาร์ อี นี่ถือว่ามีประโยชน์อย่างมากถึงระดับหนึ่งเลยนะ อาจจะไม่เก่งโหดเท่ากับคุณทัศนะ แต่ในมุมมองนะครับผมในเรื่องของการช่วย support ทีมนะครับผมนะก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยถึงระดับหนึ่งมาดูกันดีกว่าครับผมว่าคุณเอาอีทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกครับผมนะก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะการ์ดใบนี้บังคับปลดเลเวลสี่สิบห้าครับผมเพราะว่าตอนปลดเลเวลสี่สิบห้าเราจะได้ในส่วนของ Effect Training นะครับผมนะซึ่งมันอยู่ข้างล่างสุดเลยครับนะถ้าเกิดไม่ปลดเลเวลสี่สิบห้าเนี่ยเราก็จะไม่ได้เอฟเฟกตัวส่วนนี้นะ ซึ่งต้องบอกว่ามันเสียดายในเรื่องของการฝึกพอสมควรเลย มาดูในส่วนของค่ายอื่นกันบ้างครับผมนะก็จะมีในส่วนของ Unique Effect ลดอัตราการฝึกพลาด สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะและก็ลดการจ่ายค่า cost energy ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้คือในส่วนของตัว Unit เกณฑ์เริ่มต้นมี ยี่สิบห้า ครับผมโอกาสอ่า Event Recovery ครับผมอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะและก็ในส่วนของตัว Event Card นะครับผมนะจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็ลดอัตราการฝึกพลาด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมลดในเรื่องของการจ่ายค่า cost energy ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เข้าปุ๊บก็จะได้ค่าวิทย์ครับผมเริ่มต้นอยู่ ยี่สิบนะตามนี้เลย ในส่วนของ skill ครับผมที่เราจะได้จากการ์ดใบนี้ครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาย debuff นะครับผม debuff มากกว่านะ โดยจะเป็น debuff เพิ่มในส่วนของค่าความเหนื่อยให้กับสาย runner นะครับผมแล้วก็ลด speed ให้กับสายวิ่งนำนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นสองสายที่คนนิยมเล่นกันเยอะดังนั้นเนี่ยการ์ดใบนี้ก็มีในส่วนของตัวอ่า debuff event ครับผมมาแจกให้แน่นอนในส่วนของการ์ดใบนี้นะอ่ะทีนี้ก็มาต่อครับผมสิ่งสำคัญเหมือนเดิมก็คืออีเวนต์นะครับผมของตัวการ์ดกันบ้างดีกว่านะอีเวนต์ตัวการ์ดครับนะลักษณะการใช้งานก็แบบเดียวกับตัวของคุณทัศนะเลยครับผมก็คือต้องมีการปั่นเกจที่ระดับหนึ่งเลยครับผมนะและจากนั้นก็จะมีเกิด choice ในส่วนของ choice ให้เลือกขึ้นมา ถ้าเลือก choice ข้อบนก็สามารถออกเดทกับเอาอีได้ เลือก choice ข้างล่างก็คือจบในส่วนของตัวอีเวนต์นะดังนั้นเลือก choice บนเหมือนเดิมครับพอเลือก choice เสร็จบนปุ๊บเนี่ยเรามาดูในส่วนของเอฟเฟกต์เดทห้าครั้งครับผมของคุณเอาอีกกันดีกว่า ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเอาอีกครับผมเดทครั้งที่หนึ่งครับ Energy เพิ่ม ยี่สิบห้า นะครับผมนะอารมณ์บวกอ่า skill point สามสิบ แล้วก็มีในเรื่องของอารมณ์บวก สอง แต้มอืมซึ่งถือว่าดีมากเลยนะ เด็กขั้นที่สองครับผมเป็น Energy ครับผมนะยี่สิบห้านะแล้วก็ค่าความฉลาดบวกห้าแต้มแล้วก็มีโอกาสสุ่มในส่วนของอารมณ์เกิดขึ้นหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเกิดเราเลือกข้อล่างครับผมนะจะเป็นการแจกในส่วนของแต้ม skill point ครับนะ skill point ข้อบนนะครับผมนะจะได้สิบห้าแต้มแต่ถ้าเกิดคอย choice ข้อล่างครับผม skill point สี่สิบห้าแต้มนะครับผมนะซึ่งถือว่าเยอะมากเลยครับนะแต่ก็ต้องมีโอกาสลุ้นเอานะว่าจะได้ในส่วนของ skill point อันไหนนะครับผมนะถ้าได้ช่อบนนะครับผมก็คุ้มถ้าได้ข้อล่างก็เจ็บไปนะครับนะส่วนนี้อันนี้คือในส่วนของเด็กขั้นที่สองนะ มาต่อครับผมในส่วนของเด็กขั้นที่สามนะครับเด็กขั้นที่สามเนี่ยก็จะเป็นอะไรง่ายๆครับผมนะก็คือเพิ่มในส่วนของ Energy แล้วก็ skill point สามสิบ แล้วก็อารมณ์บวกหนึ่ง เด็กขั้นที่สี่นะครับผมนะก็คือเพิ่มในส่วนของ power สิบ แล้วก็ skill point สี่สิบห้าครับแล้วก็อารมณ์บวกหนึ่งและก็เด็กขั้นที่ห้าครับผมนะก็จะเป็นสุ่มนะครับนะสุ่มข้อใดข้อหนึ่งครับนะโดยหลักๆก็จะเป็น stamina นะครับนะหรือ stamina กับ skill point นะครับผมนะสิบห้านะแต่ข้อล่างครับผมนะก็คือในส่วนของ stamina all stat ครับบวกห้าไม่ใช่ all stat นี่คือ stamina บวกห้า power บวกห้าการ์ดบวกห้าและก็ skill point ครับผมนะได้มาสี่สิบห้าครับอารมณ์บวกหนึ่งนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้สังเกตเลยว่า skill นะครับผมนะต้องบอกว่าอีเวนต์ต่างๆของเอาอีเนี่ยจะหนักไปทางสาย skill point พอเราเล่นมาทางนี้เนี่ยเราก็จะมีแต้ม skill point ที่ได้จากการ์ดใบนี้ถือว่าเยอะมากถึงระดับหนึ่งก็เอา skill point นี้เอาไปทำการอัพ skill ต่างๆได้นะครับในส่วนของการใช้งานนะดังนั้นเนี่ยตัวของคุณเอาอีก็เลยค่อนข้างจะเป็นหนึ่งในการผู้ช่วยครับผมที่มีการแจกในส่วนของแต้ม skill point ที่เยอะนะครับผมถึงระดับหนึ่งเลย นะ อ่าโอเคครับ ขออภัย <laughs> อันนี้ <laughs> โอเคครับ คีระไม่เกี่ยวอ่าโอเคครับนะอืมก็หลักๆก็จะประมาณนี้กันละกันนะครับผมในส่วนของการ์ด Uma Musume ครับ Pretty Derby สำหรับการ์ดผู้ช่วยนะมีทั้งหมดสองใบก็จะประมาณนี้ก็ใครที่อยากจะสนใจครับผมนะถามว่าแล้วสรุปแล้วเราควรจะต้องใช้การ์ดใบนี้ไหมอย่างแรกต้องดูครับผมว่าม้าของเราจำเป็นต้องใช้หรือเปล่ามากกว่านะครับผมนะหากม้าของเราเนี่ยรู้สึกว่าตอนฝึกอ่ะไม่มีอีเวนต์อะไรที่ทำให้เราสุกปวดหัวนะครับผมนะในการเล่นก็แนะนำครับผมใส่ไปจะช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะแต่บางคนเขาอาจจะใส่เพื่อต้องการในส่วนของตัว skill point ก็ได้นะเพราะอย่าลืมว่าการใส่การ์ดพวกนี้มันก็ช่วยให้เราสามารถฝึกม้าได้ง่ายขึ้นต่อให้ม้าตัวนั้นเป็นม้าที่ฝึกง่ายอยู่แล้วถ้าเกิดเราใส่พวกนี้ไปช่วยเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการลดอัตราการฝึกพลาดนะครับผมแล้วก็ฝึกง่ายขึ้นอยู่ด้วยตามอีกทีดูด้วยนะ ก็โอเคนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะใช้งานจริงเนี่ยขอให้ดูที่ตัวม้าเป็นหลักแล้วก็ skill ที่การ์ดครับผมที่เราอยากได้นะหากเราอยากได้ skill การ์ดก็โอเคก็จัดไปหากเราจะรู้สึกว่าเออม้ามันก็ไม่ได้ฝึกยากอะไรครับผมก็ใส่การ์ดไปตามปกติได้เลยแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าหุยม้าแม่งฝึกยากมากครับผมนะอารมณ์ตกบ่อยครับก็การ์ดผู้ช่วยก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยพอสมควรนะ อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมในส่วนของการ์ดผู้ช่วยจำเป็นแค่ไหนนะครับนะขอขอบคุณที่รับฟังจนจบหากชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ